พาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลกินเจกันบ้างนะคะ ตอนนี้หลายจังหวัดทางภาคใต้เริ่มคึกคักค่ะ หลังจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมเทศกาลมากยิ่งขึ้น ขณะที่ศาลเจ้าต่างๆ ก็เริ่มประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ และเชิญองค์เทพเจ้าต่างๆ ประทับม้า ออกโปรดประชาชนรอบเมืองค่ะ ขบวนแห่พระกิ้วอ๋องและม้าทรงนับร้อยคนจากเทศศาลเจ้ากิวอ๋องนะคะในจังหวัดตรัง ออกโปรดลูกหลานและประชาชนไปตามถนนสายต่างๆ ให้ประชาชนที่ศรัทธาได้ขอพรช่วงเทศกาลกินเจทำให้บรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดตรังคึกคัก เต็มไปด้วยเสียงประทัด และตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่เดินผ่าน มีประชาชนตั้งโต๊ะบูชาต้อนรับตลอดสองข้างทาง ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะศาลเจ้านาคาจัดแห่พระรอบเมืองหรือพิธีอิ่วเก้งไปประกอบพิธีอัญเชิญควันธูปควันเทียนที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินกลับมายังศาลเจ้ามีเหล่าม้าทรงชายหญิงใช้ของมีคมหรืออาวุธชนิดต่างๆทิ่มแทงตามร่างกายอาทิมีดดาบหัวมณฑลเรือสำเภาโดยเชื่อว่าเป็นการรับเคราะห์แทนชาวภูเก็ต ทั้งนี้ขบวนออกจากศาลเจ้าและเคลื่อนผ่านไปตามถนนต่างๆมีประชาชนมารอชมและตั้งโต๊ะรับพรตลอดเส้นทางเพื่อความเป็นสิริมงคลบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก และที่จังหวัดกระบี่ค่ะนายอุทิศลิ่มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานกระบี่และตัวแทนภาคธุรกิจท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย140 คนที่เดินทาง มาพร้อมกับเที่ยวบินตรงจากประเทศมาเลเซียมายังท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่เพื่อร่วมเทศกาลกินเจซึ่งทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะ